อ๋อเป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ
ซึ่งมีรูปที่เป็นรูปโต๊ะหมู่บูชาที่ท่านนั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งบนหลังโต๊ะหมู่บูชาท่านก็มีรูปครูบาศรีวิชัยที่ท่านไว้บูชาด้วยอะไรด้วย
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมอยู่ที่ปากซอยเพชรเกษม 91 นะครับ ผมกำลังจะพาเพื่อนๆไป วัดหนองพะองค์นะครับ นั่นครับมีลูกศรชี้นะครับ หลวงปู่ทองอยู่นะครับ เขาบอกว่า 4 กิโลเมตรนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้าไปนะครับ 4 กิโลจากปากซอยนะครับ ปากซอยเพชรเกษม 91 นะครับ วัดใหม่หนองพะองค์นะครับ เป็นครั้งแรกที่มาวัดนี้นะครับ เดี๋ยวจะรอเรียกรถมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ เดินคงไม่ไหวครับ แดดร้อนมากนะครับ เพชรเกษม 91 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน หลวงปู่ทองอยู่นะครับ
กรรมฐานคือตัววิปัสสนา
มาถึงแล้วเพื่อนๆ
มันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์มันทนอยู่ในสภาวะเดิม
วัดหนองพะองค์นะครับ
ตัวปัญญาไปเห็นตัวอารมณ์นี่มันเปลี่ยนแปลงเบื่อหน่ายในตัวอารมณ์กรรมฐาน
บางคนก็เรียกวัดใหม่ หนองพะองค์ ผมก็งงๆอยู่
เมื่อเบื่อหน่ายที่เรียกว่านิพพิทา
แต่มาเข้ามาแล้วเป็น
วิราคะใจ
วัดหนองพะองค์
ถอนใจ
ตำบลสวนหลวง
ก็
อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
จิตใจ คำว่าวางก็คืออายตนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
จากการยึดถือว่ากายและจิตเป็นตัวเราของเรามันก็ถอนออกไป เมื่อกายเป็นทุกข์วางใจถูกว่าที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของรูปที่เป็นทุกข์มันเป็นเรื่องของนาม
อ๋อวั
มันเลยคลายถ่ายถอนความถือออกจากจิตใจของเรา
นหยุด ก็น่าจะมีตลาดนะครับนี่ เป็นตลาดหนองพะองค์นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของคำว่ากรรมฐาน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีวัตถุมงคลหรือเปล่า
แปลว่าอุบายทำให้เกิดปัญญาอย่าไปบอกว่ายืนเดินนั่งนอนมันเป็นวิปัสสนานะ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอนี่มันไม่ใช่ตัววิปัสสนา รูปนามรูปยกรูปย่างรูปเหยียบนี่มันไม่ใช่ตัววิปัสสนา แต่ปัญญาที่ไปเห็นอาการของรูปกายที่มันยก ปัญญาที่เข้าไปเห็นอาการของรูปกายที่มันย่างปัญญาที่ไปเห็นอาการของรูปเหยียบต่างหากเป็นวิปัสสนานะ เดี๋ยวญาติโยมบางท่านอย่าไปบอกว่าเอ๊ะมหาบุญช่วยประเดี๋ยวกำลังจะไปพูดผิดพลาดไปนะเนี่ยไม่ใช่หรอกคือแยกให้เห็นอันนี้ยังไม่เข้าสู่ตัววิปัสสนาเพียงแยกศัพท์ให้เห็น
นี่เป็นวัตถุมงคลนะครับ
ว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย อุบายทำให้เกิดปัญญาอย่างคำบริกรรมเนี่ยอย่าไปติจน เรียกว่าแยกดำแยกขาวไม่ออก คำบริกรรมจะบอกว่าเพ่งรูปเพ่งนามหรือจะบริกรรมยุบหนอพองหนอ ไอ้ตัวคำบริกรรมเนี่ยมันเป็นเครื่องประคองจิตหรือเป็นตัวอุบายนะ
ปี 2521นะครับ 9,000 นะครับเป็นเหรียญ
ไม่ใช่ตัววิปัสสนา
9,000 นะครับ
อุปมาให้ฟังว่าคำบริกรรมหรือคำว่ากรรมฐานศัพท์เนี่ยมันเหมือนกับไม้นั่งร้าน
แล้วก็ตรงนี้ 1,000นะครับ เป็นล็อกเก็ต แล้วก็เป็นพระสมเด็จ
คนเขาจะสร้างบ้านสร้างตึก
น่าจะราคาเหมือนกันนะแผงนี้นี่เขียนไว้ 1,000
เขาต้องมีนั่งร้าน ไม้ที่จะไปทำนั่งร้านจะเป็นไม้เต็งก็ดีไม้รังก็ดี
นี่ตรงนี้เป็นเหมือน เหรียญ
ไม้แดงก็ดีไม้ประดู่ก็ดีไม้ไผ่ หรือไม้ยูคาลิปตัสหรือจะเอาเหล็กทำในยุคสมัยใหม่
แบบ เนื้อทองแดงกับ สีลมดำครับ
ถามว่าอะไรดี จริงๆไม้นั่งร้านมันไม่ใช่ตัวบ้านตัวตึก
เขาบอกว่าปี 2521 นะ 9,000 นะ น่าจะราคาเดียว
แต่อย่าลืมนะ ว่าตัวบ้านตัวตึกเขาจะสร้างเป็นตึกสูงสูงสูงอย่างตึก Empire State ที่นิวยอร์กหรือตึก
มันเป็นพระสมเด็จ
World Trade Center นะที่นิวยอร์กที่เขาวาง
เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคล ถ้าแผงอยู่ในวัดก็วัตถุมงคลจะประมาณนั้นนะครับไม่เยอะนะครับ แต่บังเอิญผมเดินมาด้านนี้นะครับ เป็นแผงพระ หลวงปู่ทองอยู่นะครับของพี่แดงสวนหลวงนะครับ นี่ครับ พี่แดงสวนหลวงก็ตั้งอยู่ที่ วัดหนองพะองค์นี่แหละครับ หลวงปู่ทองอยู่นะครับ นี่เป็นลูกศิษย์โดยตรงเลยนะครับ มีรุ่นไหนมั่งพี่
ก็มีพระยุคแรกๆของท่านก็เป็นตระกูลพระเนื้อผงใบลานนะครับ
นี่เหรอครับสีดำนี่เหรอครับ
ใช่ครับเนื้อผงใบลาน พระที่ท่านใช้ ใบลานท่าน เอามาตำโขลกให้ละเอียดแล้วก็
อ๋อใช้ใบลานใช่ไหมครับ
ผสมกับรัก เพื่อให้พระเกิดการ เกาะตัว แล้วก็ไว้กดพิมพ์ก็พระยุคแรกของท่านมีเนื้อผงใบลานกับพระพิมพ์สมเด็จกระสอบแตก
อ๋อ หลวงปู่ทองอยู่นี่ท่านในเป็นพระยุคไหนเหรอครับ
พระยุคหลังปี 2500 ถ้าเราจะแบ่งพระเกจิเป็นยุคก่อนสงครามโลกพระหลังสงครามโลกแล้วก็มาพระยุคปี
อ๋อเหรอ อืม อืม
2500
อ๋อครับผม
แล้วก็มายุคพระยุคปี 2525 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้หลวงปู่ทองอยู่ท่านจัดอยู่ในพระเกจิอาจารย์ยุคหลังปี
ครับ อืม
2500 ขึ้นมาครับผม
อ๋อครับผม เอ้นี่รุ่นนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับ
รุ่นนี้เป็นสมเด็จหน้ากากทองคำพิมพ์ใหญ่ของท่านเล่นกันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นครับ
อ๋อ
ครับสำหรับ
นี่ราคาอยู่หลักหมื่นใช่ไหมครับ 50,000
ใช่ครับสำหรับหน้ากากทองคำนะครับ
อืม องค์เล็กละเท่าไหร่
องค์เล็กอยู่ที่20,000 กว่าบาท30,000ครับ
2 ถึง 3 หมื่นนะครับ
ครับ
พี่จัดส่งไหมนี่ถ้า FC อยากได้นะครับ
อะไรนะครับ
จัดส่งไหมครับจัดส่งทางไปรษณีย์ไหม
นะครับผมเพราะส่วนใหญ่ก็จะจัดส่งทางนี้ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับทางลูกค้าก็จะ
อ๋อ แต่มีเยอะไหมครับมีเหลือเยอะไหม
ไม่มีครับพระพวกนี้
อ๋อมีน้อยมีจำนวนน้อย
ตั้งแต่สมัยท่านสร้างมาจำนวนน้อยอยู่แล้วแล้วก็พระไม่ได้ไม่มี
อืม
สำหรับ ข้างนอกให้เจอกันง่ายๆอยู่แล้วครับพิมพ์พวกนี้ของท่านเนี่ย
อ๋อครับผม
ครับก็จะมักจะน้อย
แล้วนี่เหรอครับ
อันนี้ก็เป็นพระผงใบลานอีกพิมพ์หนึ่งของท่านซึ่งในตระกูลพระยุค
อืม
แรกๆที่ท่านทำมือก็จะเป็นพิมพ์นู้นพิมพ์นี้ของท่านนะครับ
นี่ราคาประมาณเท่าไหร่อยู่
ราคาพวกนี้อยู่ที่หลักพันครับหลักพัน
อ๋อนี่หลักพันใช่ไหมครับหลักพัน
ใช่ครับผม
ถ้าสมเด็จองค์ดำๆนะสององค์อะ
สมเด็จองค์ดำๆนั่นจัดอยู่ในหมวด พิมพ์หน้ากากครับอันนี้หน้ากากเงินก็เหมือนหน้ากากทองแล้วก็จะมี
อ๋อ อ๋อแต่ว่าไม่ได้ลงหน้ากาก
ใช่ครับชุดของท่านก็จะมีเงินทองนาคครับ
ถ้ารุ่นนี้จะถูกกว่าเหรอ
ใช่ครับก็เงินก็จะถูกกว่า
ประมาณไหนแล้วครับ
เงินก็จะอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000ครับ
อืมแล้วเหรียญนี่ล่ะ
เหรียญนั่นเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านครับ
อ๋อเหรียญรุ่นแรกเลยเหรอ
ครับผมเหรียญรุ่นแรกตอนนี้ของท่านสวยๆก็มี 4-5 หมื่นขึ้นนะครับ
อ๋อ 4-5 หมื่นนะครับ ท่านเป็นพระด้านใดครับด้านไหนครับ
ด้านไหนของท่านเลยก็คืออย่างที่ พอทราบๆนะครับเรื่องคงกระพันชาตรีเรื่องอะไรของท่านนี่ถือว่าสุดยอดนะเรื่องแคล้วคลาด
อ๋อ อ๋อครับผม
ของท่านในตระกูลพระผงของท่านสุดยอดมากครับ แล้วก็มันจะมีพิมพ์หายากๆของท่านอีกหลายพิมพ์เนี่ยพิมพ์นี้ครับ
ไหนครับ
พิมพ์หลวงพ่อโตเนี่ยดูได้ครับพิมพ์
อ๋อพิมพ์หลวงพ่อโตนี่หายากใช่ไหม
นี้จะหายากมากๆครับปิดทองรักเดิมๆเนี่ย
หายากนะครับ ครับผม นี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้พระจะไม่ค่อยมีให้เล่นแต่องค์นี้อยู่10,000 กว่าบาทครับ
อ๋อประมาณหมื่นกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อจะมีเล็กๆนั่นด้วยเหรอหรือว่าพิมพ์เดียวกัน
ใช่อันนี้เป็นพวกปิดตาครับ
ปิดตาเท่าไหร่ละปิดตา
ปิดตาอย่างทองสวยๆทองเดิมงี้มี 2-3 พันครับ
อืมถ้าสีขาวอ่ะ
สีขาวอันนี้จะเป็นรุ่นปลายๆอายุท่านแล้วอยู่ที่ปี26พระจะเล่นกันอยู่ไม่เกินพันพวกนี้
อืม แต่นี่ทันท่านหมดเหรอพวกนี้
ใช่ครับเป็นพระที่ทันท่านหมดทั้งหมดครับ
อืม แล้วสมเด็จอย่างนี้เหรอครับ
สมเด็จพวกนี้จะเป็นพิมพ์ที่เขาเรียกกันว่าเขาตอกแตกอันนี้เป็นพระยุคแรกๆของท่านนะครับ
อ๋อ
ครับเขาตอกแตกที่ท่านทำมือเองผสมเนื้อเองอะไรเองทำแม่พิมพ์เองแต่พระของท่านก็จะองค์ใหญ่เครื่องน้อยนึง
อืม อืม
ครับแล้วก็นี่ครับพวกตะกรุดโทนของท่านตรงนี้พวกนี้หายากแล้วน้อย
โหตะกรุดโทน
ครับสภาพสมบูรณ์อย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้ว
ตะกรุดโทนเท่าไหร่นะ
ตะกรุดโทนผมขายอยู่ 3-4 พันนะครับสภาพนะครับตามสภาพ
อืม 3-4 พันแต่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่พวกเหรียญอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหรียญเหมือนกันครับแต่ละรุ่นของท่านเลย มีก็คือหลากหลายรุ่นอันนั้น
อืม
ทั้งปี แต่ละปีแต่ละรุ่นขึ้นมานะ
ราคาไม่เหมือนกัน
นี่ผมเพิ่งซื้อมา เนี่ยครับดูแต่ละรุ่นของท่าน
อืม
ปี12
แต่ทันเลยเนี่ย
ปี12เป็นรุ่น3ของท่านปี12ตอนนี้ก็มาก็เท่าไหร่แล้วล่ะ50กว่าปีแล้ว
อ๋อ อืม
อันนี้รุ่น2ปี11ของท่าน
ราคาเหมือนกันไหม
ครับราคาเหมือนกันหมดพวกนี้
นี่เท่าไหร่ราคาพวกนี้
อันนี้ราคาอยู่ประมาณหลักพันนะครับ
อ๋อหลักพันนะฮะ
ครับ
อืม
ตามสภาพอันนี้เนื้อเงินปี14ในคราวฉลองอายุของท่านครบ7รอบปี 14นี่ครับนี่เหรียญรุ่นแรกบล็อกสระอีบล็อกสตาธิกาลีของท่าน
อืม
ครับ
หลักพันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
หลักพันนะครับ เดี๋ยวถ้า
แล้วส่วนนี้ก็คือ
FC สนใจเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
เหรียญยอดนิยมของท่าน เหรียญยอดนิยมของท่านเหรียญหนึ่งครับอันนี้
โทรมาคุยกับ พี่แดงได้นะครับ โอ้ เหรียญนี้สวย
นี่ช่วงแพงๆช่วงแพงสุดๆช่วงสักปีที่แล้วเหรียญนี้เคยขึ้นถึงแสนเศษนะครับ
อืม
เหรียญนี้ขึ้นถึงแสนเศษ
เป็นเหรียญเงินเหรอ
เหรียญดับดาวเนื้อเงินครับอันนี้
อืม
ขึ้นถึงแสนเศษ
เขาเรียกรุ่นอะไรรุ่น
ดับดาวครับ
ดาบดาว
ครับผมดับดาวอันนี้เนื้อเงินขึ้น
ดาบดาว หลักแสนเลยเหรอครับ
ใช่ครับช่วงแพงนะครับช่วงสักปีที่แล้วครับ
อืม อ๋อ
ตอนนี้ก็อยู่ ประมาณ 6-7 หมื่น 7-8 หมื่นนะครับ
อืม 7-8 หมื่นนะครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
พวกเนื้อทองแดงนี่สูงไหมราคา
นี่ครับแล้วเนื้อทองแดงอยู่ 6-7 พันครับผม
อ๋อ
ตามสภาพสวยๆนะ
ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะครับ
ครับต้องสวยๆนะครับ
อืม
เนี่ยอย่างที่วัดก็มีให้ทำบุญอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000
อืม
ครับผมทำบุญให้วัดนะครับ
นี่ครับ หลวงปู่ทองอยู่วัดหนองพะองค์นะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรพี่แดงไว้ให้ด้วยนะครับ โทรมาพูดคุยนะครับถ้าใครเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่ทองอยู่นะครับวัดหนองพะองค์นะครับ ถ้าเหรียญอย่างนั้นเลี่ยมรุ่นเดียวกันไหมครับ ที่เข้ากรอบ
ใช่ครับดับดาวครับ
อ๋อดาบดาว แล้วรอยองค์เหรอครับ
รอยองค์นั่นเป็นรูปหล่อปี25ของท่าน เป็นปี
นี่ราคาสูง
อันนั้นก็จะอยู่ที่ 2,000 ถึง 3,000 ครับสำหรับเนื้อนวะนะครับ
อืม
ถ้าเนื้อเงินก็อยู่ที่ 6-7 พัน
แต่พี่แดงการันตีใช่ไหมครับพระแท้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
พระแท้นะครับพระแท้
ผมกล้าการันตีได้เลยครับพระหลวงพ่อทองอยู่ครับ
ครับหลวงปู่ทองอยู่นี่เป็นลูกศิษย์เลย
เพราะผมมาอยู่ในวัดนี่มา ประมาณ8 ปีนะครับที่ให้บูชา
อ๋อครับผมอืม
วัตถุมงคลของท่านอยู่ที่นี่
เมื่อกี้ผมไปดูทางวัดก็เหลือไม่เยอะนะครับ
ครับก็
เหลือไม่เยอะ
เดี๋ยวนี้ก็ยุค ของท่านที่วัตถุมงคลที่ยังพอเหลือก็ยังมีบ้างแต่ก็ไม่
น้อย
นะครับผมพอท่านก็ละสังขารไปก็ตกประมาณตั้งแต่ปี26เท่าไหร่ล่ะเกือบ40
อืม
ปีแล้ว
เขาเป็นลูกศิษย์สายไหนครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์หลายหลวงพ่อทองวัดราชโยธาครับครับส่วนท่าน
อ๋อ
อาจารย์ของท่านก็อดีตเจ้าอาวาสวัดนี้ซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์
อืม
เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ทางหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรุ่งด้วย
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับผม
อ๋อเป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อ
ซึ่งมีรูปที่เป็นรูปโต๊ะหมู่บูชาที่ท่านนั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งบนหลังโต๊ะหมู่บูชาท่านก็มีรูปครูบาศรีวิชัยที่ท่านไว้บูชาด้วยอะไรด้วย
อ๋อ
ซึ่งมีหลักฐานครับ
ท่านเป็นลูกศิษย์ของครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับถ้า ใครสนใจ เช่าบูชา หลวงปู่ทองอยู่นะครับ วัดหนองพะองค์นะครับ ก็ติดต่อพูดคุยกับพี่แดงสวนหลวงได้นะครับนี่ครับ 0873529768 นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แดงด้วยนะครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับขอบผม นี่ครับทางวัดกำลัง สร้างนะครับ น่าจะเป็นศาลาการประเรียนหรือเปล่าแต่ใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป กราบรูปเหมือน ของหลวงพ่อทองอยู่นะครับ เมื่อกี้ที่เข้าไปก็เป็นรูปเหมือนของท่าน แต่เมื่อกี้ พี่แดงแนะนำมาว่า ตรงด้านนี้ก็มีเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ เคยมาครั้งแรกนะครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่ครับ โอ้เขาปิดครับ ผลักเข้าไปอ๋อนึกว่าปิดนี่ครับ เป็นรูปท่านนะครับ เป็นรูปท่าน หลวงปู่ทองอยู่นะครับ วัดหนองพะองค์จังหวัดสมุทรสาคร
ที่อยู่ดีๆรีบไปขึ้นชม
นี่หลวงปู่ทองอยู่นะครับ
วิวทิวทัศน์แต่เช้าตรู่โน่นอยู่บนยอดตึก เครื่องบินมันไปชนตรงกลางลงก็ลงไม่ได้ตึกมันเลยพังลงมา
วัตถุมงคล
เหลือไหมเหลือ
เห็นมีอยู่ที่เดียวนะครับ
เหลือแต่กระดูก
ไม่เยอะนะ
อันนี้เราก็ไม่ไปโทษล่ะนะไปโทษกรรม แต่ถ้ากรรมมันส่งผลมันก็เป็นอย่างนั้นเราห้ามกรรมไม่ส่งผลห้ามไม่ได้ แต่เรื่องของกรรมฐานนะ กรรมฐานเนี่ย มันเป็นความหมายคำว่าอุบาย อุบายฝึก ถามว่าในอิริยาบถสี่อิริยาบถไหนเป็นอิริยาบถที่หยาบ เมื่อเป็นอิริยาบถหยาบท่านก็วางไว้เป็นลำดับแรกนะ อิริยาบถใดที่ละเอียดท่านก็วางเป็นลำดับสืบต่อไป ในหมวดอานาปในหมวดกายานุปัสสนาฉะนั้นในหมวดที่สองท่านจึง จำแนกหมวด
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมใครสนใจวัตถุมงคล
อิริยาบถเป็นลำดับที่สอง อิริยาบถเป็นลำดับที่สองรองจากอานาปานสติ
ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ
และในหมวดอิริยาบถสี่นี้
วัดหนองพะองค์นะครับ
ท่านก็ยกหมวด
วันอาทิตย์ก็มีตลาดน้ำด้วยนะครับ
เดินจงกรมขึ้นเป็นลำดับแรกก่อน เพราะในอิริยาบถสี่อิริยาบถเดินถือว่าเป็นอิริยาบถที่หยาบ
วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
ที่บอกว่าหยาบก็เพราะว่าอิริยาบถเดินมีการเคลื่อนไหว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
การเคลื่อนไหว
สวัสดีครับ
ในบาลี